ปันปัน เนี่ยมีเรื่องอะไรจะมาบอก วันนี้เนี่ยอยากทำคลิปเองแบบไม่มีปันปัน จริงเหรอ เออใช่ นอนนะ โอเค โอเค ขอปิดคลิปนี้แล้วเปลี่ยนคลิปอื่นไป มาตอนนี้เนี่ยมาถ่ายเรียวข้ามในช่องปันปัน แต่เนี่ยไม่ทำในช่องเนี่ยนะ เพราะเนี่ยทำช่องไม่เป็น เฮ้ย อย่างแรกเลย บอกเนี่ยมาหน่อยว่าวิธีทำช่องนั้นทำยังไง อย่างแรกนะ ขอไปพูดกับปันปันก่อนแป๊บหนึ่งนะ วิธีทำคลิปต้อง ไม่ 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 ปันปันไม่ต้องพูดเลย เนี่ยพูดเอง ซิวไปซะ มาอย่างแรกนะครับทุกคน อย่างแรกวิธีการทำคลิปแล้วก็ต้องกดให้เป็น แต่เดี๋ยวนะ ขอไปคุยใหม่ก่อนว่ากดซองซองเซ็งซองเซ็งนะครับ ชอเนี่ยเก่งไหม การทำคลิป แล้วก็เนี่ยก็จะทำให้ช่องดังที่สุดใน เนี่ยอะไรนะ เนี่ยอยู่ในประเทศอะไร ภาษาเนี่ยน่ะ ไทยอะ ฮะ ไม่ ไม่นะ ปันปัน ชิว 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 ฮะ ลืมไปเลยนี่ ถ้าไม่มีปันปันเนี่ยก็ไม่รู้แล้ว โอเค ได้เลย ได้เลย เลย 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 เนี่ยมาวันครั้งนี้เนี่ยจะมาร้องเพลง นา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  เนี่ย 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 เจ็บตา ใครมันทำวะเนี่ย โอ้ แบบไอ้ปันปัน ไอ้ปันปันนี่เอง ไม่เป็นไร ไม่ต้องสน ไม่ต้องสนเลย สองสองเสงสอง มานะครับผม มาถ่ายมุมกล้องนี้ดีกว่า ฮะ ปันปันอย่าบังจอสิ มาครับ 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 มา เนียน จะให้ปันปันอยู่สักทีดิ มาตัวเนียนก็ต้องมีแบบนี้ นี่ตาเนียน โอ้ เนี่ยนแสบตา เฮ้ย ปันปันอย่าขวางสิ เนี่ยนกำลังสตรีมอยู่ ฮะ โอเค คิดว่าเนี่ยนทำเสร็จแล้วนะ โอเค บายบาย ใครที่มาดูก็ยินดีด้วย เนี่ยนจะรอ ฮะ เนี่ยนยังอัดคลิปไม่เสร็จเลย มาบังแล้วเหรอ ขอบคุณ